มีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยนะ ผมก็เลยอยากจะเคลียร์เรื่องนี้นิดนึงนะไอ้ห้านาโนสามนาโนเนี่ยมันคืออะไรพี่บิ๊กไปผมพามาดูที่เสี่ยวมี่หน่อยนะครับล่าสุดครับเสี่ยวมี่มีการประกอบประกาศผลประกอบการนะครับในไตรมาสสามนะครับปรากฏว่ากำไรเพิ่มขึ้น เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรัวๆเลยนะเสี่ยวมี่ยังคงเป็นบริษัทที่ทำกำไรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในทุกๆไตรมาสนะครับล่าสุดก็อีก เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะโตแล้วโตอีกโตแล้วโตอีกนะครับแล้วก็ sector ที่ทำผลงานได้ดีครั้งนี้ของเสี่ยวมี่นะหนีไม่พ้นสมาร์ทโฟนนะสมาร์ทโฟนต่างๆ Realme นะฮะ Xiaomi ทำผลงานได้ดีนะแล้วก็ถ้าเทียบกับปีก่อนๆก็ขายดิบขายดีมากๆนะเพื่อนๆคิดยังไงกับ Xiaomi นะฮะ Xiaomi ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวนี้ราคามันก็ไม่ได้แรงด้วยนะครับเราเริ่มชินกับโทรศัพท์ราคาไม่ต้องแรงแต่ว่าของดีนะฮะอาจจะเริ่มเป็นแบบนั้นแล้วผมข้ามมาดูที่ Financial Times หน่อยวันนี้เนี่ย Financial Times Bloomberg เล่นอยู่ไม่กี่เรื่อง เล่นเรื่องแรกก็คือเรื่องรัสเซียยูเครนนะเมื่อกี้เราคุยไปแล้วเราก็ไม่ได้อาจจะเสียเวลากับการมานั่งวิเคราะห์สงครามมากมายเอาเป็นว่ามันมียิงยิงอาวุธพิสัยไกลไปเรียบร้อยแล้วก็รัสเซียเตรียมจัดทัพตอบโต้เกาหลีเหนือเองเนี่ยคิมจองอึนก็มีการรายงานนะว่าส่งปลุกระดมนะคนในชาติทหารในชาติแล้วมีการส่งทหารไปหมื่นนายไปช่วยด้วยแล้วก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับเริ่มโลกเริ่มแบ่งขั้วกันอย่างชัดเจนทีนี้พามาดูข่าว Financial Times เรื่องที่สองที่เราเล่นกันคือเรื่องของ Chinese Tech Group นะครับ Build เอ ไอ Team in Silicon Valley นะครับก็มีความพยายามแล้วกันนะทั้ง Alibaba ทั้ง ByteDance ทั้ง Meituan เนี่ยนะครับเมื่อกี้ว่า Alibaba ByteDance Meituan นะครับบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับตอนนี้นะครับกำลังดูดคนฮะก็คือพวกที่มีความรู้ความสามารถบุกดูดมันสมองนะฮะคนที่มีความรู้ความสามารถจากสหรัฐอเมริกา ยู เอส นะฮะ มาช่วยพัฒนาองค์กรของเขานะฮะในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าถึงแม้ท่ามกลางกระแสนะรัฐบาลไม่สนับสนุนต่อต้านเรื่องของการดูดคนอะไรก็ว่าไปแต่สุดท้ายแล้วเงินนะเนาะคนเราบางทีก็อยากได้เงินเดือนเยอะๆขึ้นนะฮะก็ตามนั้นเนาะบางทีอยู่ในอเมริกามันไม่ได้เงินตามนี้นะแต่วันนี้ก็ได้ดีลดีขึ้นก็ดูดไปได้เยอะพอสมควรเป้าหมายของจีนครับเตรียมพร้อมที่จะตั้ง เอ ไอ ทีมให้ได้ เอ ไอ คือความหวังของชาตินะฮะของของชาติจีนเลยก็ได้นะมันคือสนามต่อไปที่ต้องลงทุนแล้วก็ลงแข่งขันกันมันเป็นที่มันเป็นอะไรที่ confirm กันสุดๆแล้วถ้าเรามองภาพจีนโดนสกัดขาเรื่อง เอ ไอ อเมริกาก็มี เอ ไอ ของเขาอยู่แล้วนะ ChatGPT อะไรถ้าเรามองเรื่องของ Generative เอ ไอ จริง เอ ไอ มันมีอย่างอื่นด้วยนะ เอ ไอ ต้องการอะไรครับเพื่อนๆลองวิเคราะห์หน่อยสิ TikTok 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 นะฮะ เอ ไอ ต้องการ Data นะครับ เอ ไอ ต้องการ Data แล้วก็ต้องที่เก็บ Data ด้วยเช่นเดียวกันก็คือ Data Center นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นบริษัทห้างร้านต่างๆรวมถึงสถาบันต่างๆเนี่ยลงทุนทางด้าน Data Center เนี่ยเยอะ มากๆนะครับ ทุกๆที่นะ ผมไปไต้หวันมาเนี่ย คุณรู้ไหม ASUS ลงทุน Data Center ไปเท่าไหร่ ยังขาดทุนอยู่เลย ยังต้องลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็มีทั้งที่ผมบอกมี computational power เหลือด้วยนะฮะ ถ้าใครสนใจนะก็ไป plug in กับเขาได้นะฮะนะเดี๋ยวผมเชื่อมให้นะ ก็ลองไปคุยคุยกันดู แล้วก็ยังมีอีกหลายที่นะครับ Microsoft เองก็เขาเรียกว่าอะไร Microsoft เองเขาก็บุกตลาดหนักเหมือนกันนะฮะเขาลงทุนเรื่องของ ChatGPT มาแล้วเขาก็ตั้ง Data Center รัวๆนะครับ แม้กระทั่งคนที่ซื้อไอ้ NVIDIA มากที่สุดคือใครฮะเนี่ย Elon Musk ไง เอ็กซ์ เอ ไอ นะฮะ Elon Musk เนี่ยก็เตรียมพร้อมจะเปิดตัว เอ็กซ์ เอ ไอ หึ่มๆอยู่นะฮะแล้วก็เตรียมเปิด Data Center อีกหลายตัวหลายตัว Gemini ทุกๆคนนะครับเมื่อต้องการไอตัวไอ เอ ไอ เนี่ยต้องการยึดตลาดหัวหาดให้ได้ เอ ไอ เนี่ยจะต้องมี Data Center ที่แข็งแกร่ง Data Center ที่แข็งแกร่งเนี่ยมันหนีไม่พ้นการไปซื้อ NVIDIA มันก็วกกลับมาที่เรื่องเดิมๆ คุณก็ต้องไปซื้อ NVIDIA NVIDIA จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ จีนจะต้องบุกไปหา แต่คุณก็รู้อยู่นะว่า NVIDIA มันโดนแบนไหมล่ะ มันโดนแบนมันไม่ให้จีน <laughs> จีนอดซื้อนะมันซื้อได้แค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะ งั้น NVIDIA ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไหลไปหาบริษัทอเมริกันซะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจีนเองไม่มีทางเลือกเลยนะฮะ ช่วงนี้มันโดนบีบทั้งต้นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ รู้ว่า เอ ไอ จะต้องไป รู้ว่า เอ ไอ ต้องใช้ Data Center แต่สร้าง Data Center ไม่ได้นะครับ มันก็วกกลับมาเรื่องของเทคโนโลยี Semiconductor ในประเทศเองแหละว่ามันยังไม่ยั่งยืนพอ Semiconductor ยังไม่เก่งพอ Fabrication ก็ยังไม่ดีพอนะฮะเราถึงจะดีขึ้นแล้วก็ยังไม่ดีพอก็ต้องเร่งสร้างไอตัวไอ เอ ไอ ชิปเนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเทคโนโลยีที่ผมเล่าไปเมื่อวานนะเรื่องของ เอ เอส เอ็ม แอล เรื่องของ Lithography นะมันจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ว่าใครจะไปได้ถึง สาม นาโน สอง นาโน หรือ หนึ่งจุดแปด นาโน ใครจะลงไปได้ลึกกว่ากันเนี่ย อันนั้นมันคือ key สำคัญของโลกไปเรียบร้อยแล้วนะ ถึงแม้เราจะวิเคราะห์กันแบบเจาะลึกไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย คุณรู้ใช่ไหมว่ามันมีความสำคัญมากๆนั้น การที่ได้มาซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้เนี่ยจะทำให้จีนติดปีกแล้วก็กลับมาได้ ทีนี้นะตอนนี้จีนก็ตามข่าว Financial Times ก็เร่งสร้างทีม เอ ไอ แบบรัวๆเลยนะ รัวแบบชนิดที่รัวเต็มที่เลย ทีนี้มาดูกันเรื่องของอูบูเบิร์กก็บังเอิญอีกบูมเบิร์กก็มาวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกจากที่เราเมื่อวานวิเคราะห์มาพูดถึงเนี่ย เอ ไอ Firm Chip เนี่ยเจ็ด Nanotech นะครับเขามองว่าจีนเนี่ยจะสามารถผลิต เจ็ด นาโน ตอนนี้ผลิต เจ็ด นาโนได้แล้ว แต่มันอาจจะยังไม่ค่อยยั่งยืนสักเท่าไหร่ แบบยั่งยืนเลยนะฮะ แบบยั่งยืนเลยเนี่ยก็คือแบบได้ชัวร์ๆเนี่ยมันอาจประมาณปีหน้า สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเร็วมากๆนะ ซึ่งถือว่าเร็วมากๆ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยจีนเองจะต้องดิ้นรนกันสุดฤทธิ์เพื่อจะเอาชนะฝั่งของอเมริกาใน เอส เอ็ม แอล เนี่ยไปไกลแล้วนะ แต่ว่าทางบูมเบิร์กเองเนี่ยเขาก็วิเคราะห์บอกว่าจีนค่อนข้างลำบาก เพราะการเข้าถึงเนี่ย Extra Ultra Violet Lithography นะหรือเรียกว่า แอล ยู อี ยู วี นั่นเองนะ เมื่อวานเราก็คุยกันเรื่อง อี ยู วี จำได้ไหมการเข้าถึง อี ยู วี ไม่ได้ แล้วต้องใช้ ดี ยู วี อยู่เลย แต่พอใช้ ดี ยู วี เนี่ยความยาวคลื่นมันต่างกัน ดี ยู วี เนี่ยความยาวคลื่นเนี่ยตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นาโนเมตร ในขณะที่ อี ยู วี แค่ สิบสามจุดห้า เพราะฉะนั้นเหมือนหัวปริ้นน่ะปรินเตอร์หัวละเอียดต่างกัน เครื่องปริ้นเราห่วย ถึงเราจะมี จินตนาการดีแค่ไหนบางทีปริ้นออกมาได้ไม่ค่อยดีนักนะฮะแต่ว่าจีนเองก็พยายามจะเอาไป modify เพื่อทำไอ้เครื่องปริ้นเนี่ยให้มันออกมาดีนะฮะแต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะฮะมีการวิเคราะห์อีกนะบอกว่าไต้หวันเนี่ยก็น่าจะนำไปยาวๆนะในขณะที่จีนเนี่ยเต็มที่ก็ได้ เจ็ด นาโนเท่านั้นนะฮะยกเว้น เอส เอ็ม ไอ ซี สามารถ break through ไอตัวเทคโนโลยีหลักๆออกมาได้นะฮะก็รอดูแล้วกันนี่คือสถานการณ์ล่าสุดแต่ไหนๆไหนๆแล้วนะก็พูดเรื่องนี้ก็พูดนิดนึงแล้วกัน ผมก็เลยขออนุญาตเปิดมาดูที่ตัวนี่ครับสามนาโนเจ็ดนาโนคุณรู้อยู่ใช่ไหมฮะว่าทุกๆ ครั้งเนี่ยเทคโนโลยีมันก็จะมี สิบ นาโนเจ็ดนาโนใช่ไหมสิบแล้วมา เจ็ด เจ็ด แล้วก็มา ห้า ห้า แล้วก็มา สาม สาม แล้วก็มา สอง สองก็ไป หนึ่งจุดแปด ถูกป่ะไอ้ห้าเนี่ยสังเกตว่าโลกเราเนี่ย stuck อยู่แถวๆห้านาโนมานานมากนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะห้านาโนเนี่ยมันใช้ตัวเขาเรียกว่า FET structure นะฮะหรือตัว transistor structure เนี่ยอยู่ในรูปแบบของ FinFET เนี่ยที่ผมมงรูปอยู่เนี่ยนี่คือ FinFET นะ FinFET เนี่ยเราใช้กันจนถึง ห้า นาโน และจีนเนี่ยกำลังจะประสบปัญหานี้ฮะเพราะว่า ห้า นาโนหรือ เจ็ด นาโนที่จีนทำได้เนี่ยมันยังอยู่ใน structure นี้อยู่เราเราเรียกว่า FinFET FinFET เนี่ยคุณจะเห็น Channel ไอ้ตรงกลางเนี่ยเราเรียก Channel Channel เนี่ยจะถูกห้อมล้อมนะไอ้ตัวสีม่วงๆเนี่ยทั้ง สาม ด้าน หนึ่ง สอง สาม สังเกตนะ สาม ด้านนะ หนึ่ง ด้านบนด้านซ้ายด้านขวาด้านล่างไม่ใช่ด้านล่างมันติดตัวสีฟ้าๆไหมอันนี้คือ Channel Structure ลักษณะนี้นะครับจะทำให้การส่ง current เนี่ยมีการ loss นะฮะ loss loss ตรงไหน loss ด้านล่างนี่แหละนะฮะ loss คือสูญเสียกระแสทำให้ หนึ่ง ก็คือกระแสเนี่ย drop ไป สอง คือ power ที่ใช้ก็ต้องเยอะเพราะมันมีการ loss นะฮะเปลืองไฟกว่า กระแสก็จะ loss เยอะกว่า มันไม่มีทางเลือกเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยห้านาโนก็สุดแล้วมันก็ได้แค่นี้นะฮะ ตอนโลกเปลี่ยนจาก ห้า นาโนเป็น สาม นาโน คุณเห็นไหมว่ากว่า Apple จะทำตัว เอ็ม วัน อะไรมา M เอ็ม ทรี ใช่ไหม เอ็ม ทรี คือ สาม นาโนตัวแรกออกมาได้เนี่ยใช้เวลานานพอสมควร ทีนี้ไอ้สามนาโนเนี่ยกับ ห้า นาโนมันทีมันเลขมันก็ต่างกันนิดเดียวนะ แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือ structure ครับนะ structure มันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะครับ structure ของ สาม นาโนเนี่ยใช้ตัวที่ชื่อว่า จี เอ เอ FET หรือ Gate All Around ฟังฟังไว้นะ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร Gate All Around นะครับหรือ จี เอ เอ คุณจะเห็นเลยนะว่า Channel เนี่ยมันออกมาเป็น สาม แท่งเห็นไหมคุณเห็น Channel ไหมหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถูกห้อมล้อมด้วยสีม่วงหมดเลยเห็นไหมนั่นก็คือการ wrap up channel ด้วยไอ้ไอ้วัสดุสีม่วงๆเนี่ยไม่อยากลง detail เยอะนะ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยทำให้การโอกาสการสูญเสียหรือ loss เนี่ยน้อยลงไปมาก แล้วก็ power ที่ใช้ก็ต่ำมากๆนะ งั้นไม่แปลกครับทำไมเวลาเราเปลี่ยนมาชิปเป็น สาม นาโน โทรศัพท์เราอยู่ได้นานขึ้น คุณใครใช้ Apple อยู่นะ เอ็ม สาม ขึ้นมาเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าเสียบชาร์จไว้บางทีก็ใช้แบตเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นนะ ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับ จี เอ เอ FET เนี่ยจึงเป็นอนาคตนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ สาม นาโนเป็นต้นไปใช้ จี เอ เอ หมดนะก็คือ สอง นาโน รวมถึง สอง นาโนที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็ ที เอส เอ็ม ซี ทำด้วย ทีนี้หลายคนก็มีถามเข้ามาแล้วกัน แล้ว M เอ็ม บี ซี เฟต คืออะไรพี่บิ๊ก เอ็ม บี ซี เฟต ก็คือ จี เอ เฟต นั่นแหละนะครับ แต่ว่าทำเป็นลักษณะแบนๆแบบนี้นะฮะจากทั้งแท่งเนี่ยก็เป็นแบนๆ แต่ผมยังไม่รู้นะว่าไอ้ซ้ายกับขวาอันไหนดีกว่ากัน เพราะว่าอะไร เพราะว่า ที เอส เอ็ม ซี เขาทำ จี เอ เฟต แต่ Samsung เนี่ยทำ เอ็ม บี เอ็ม บี ซี เฟต นะครับ เอ็ม บี ซี เฟต เป็นคำแบบ Marketing ขึ้นมาแล้วกันนะฮะ Marketing ขึ้นมา Multi อะไรนะ ชีตสักอย่างนะผมจำไม่ผิดนะฮะ เป็นทำ Marketing ขึ้นมาของ Samsung เขานะเขาไม่อยากจะใช้คำว่า จี เอ เฟต เหมือน ที เอส เอ็ม ซี เขาอยากจะไม่เหมือนใครนะเขาก็ตั้งขึ้นมาบอกของเขามันเป็น จี เอ พิเศษนะ มีเป็นแบบแผ่นนะ ก็สังเกตว่ามันมันเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไม่ได้พิสูจน์นะว่าไหนมันดีกว่าอะไร เพราะมันยังไม่ได้เปิดเผยมา นี่คือเทคโนโลยีที่ใหม่มากๆนะครับ งั้นนี่คือ structure ของทรานซิสเตอร์ที่เกิดขึ้นอ่ะเพื่อนๆพอตามทันไหมจีนเนี่ยยังอยู่แถวๆ FinFET อยู่เลยตรงเนี้ย แล้วการที่จะข้ามมา จี เอ เฟต เหนื่อยเหมือนกันนะ ด้วยเครื่อง E A D U V ด้วยเนี่ย มันก็จะยากนิดนึงนะ ผมเริ่มเห็นความยากแล้ว นั่นเป็นเหตุทำให้จีนเนี่ยจะน่าผมเข้าใจว่าน่าจะ stuck อยู่แถวๆเจ็ดกับห้านาโนอยู่อยู่อยู่พอประมาณนะฮะ ถ้าจะทะลุมาสามนาโนเนี่ยน่าจะไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไต้หวันกับเกาหลี move ไปที่ไอ จี เอ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วแม้กระทั่งไต้หวันเกาหลีเนี่ยก็ stuck อยู่ตรงนี้นานมากเลย FinFET ก็เถิบไปนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเอาไงนะครับ ทางจีนจะตามทันไหมนะฮะ ทีนี้มีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยนะ ผมก็เลยอยากจะเคลียร์เรื่องนี้นิดนึงนะ ไอ้ห้านาโนสามนาโนเนี่ยมันคืออะไรพี่บิ๊ก จริงๆเนี่ยห้านาโนสามนาโนหรือว่าไซส์พวกเนี้ยมันเอาไว้วัดขนาดของทรานซิสเตอร์นะ เพราะเราบอกว่ายิ่งเล็กก็ยิ่งเร็วถูกป่ะยิ่งเล็กในพื้นที่เดียวกันเนี่ยพื้นที่เท่าเดิมเนี่ยถ้าเราทำเล็กได้เนี่ยมันจะบรรจุทรานซิสเตอร์ได้เยอะมากมหาศาล ยิ่งใส่ทรานซิสเตอร์ได้เยอะกว่าไอชิปตัวนั้นมันก็เร็วกว่าอ่ะอันนี้อธิบายง่ายๆ ทุกคนเข้าใจไหมแต่อย่างที่ผมเคยพูดไปอยู่วันหนึ่งนะแล้วก็มีคนมาถามมันก็ถามบ่อยมากเลย ผมก็เลยมาเคลียร์ในนี้แล้วกันคำว่าเล็กในที่นี้เนี่ยแต่ก่อนนะใช่ แต่ก่อนเนี่ยไอ้ภาพเนี่ยเวลามันเล็กลงก็ใช้ตัวเลขนั้นแหละ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้คำว่าสามนาโนห้านาโนเจ็ดนาโนมันไม่ได้ความเล็กแล้วนะ มันเล็กเท่าๆกันน่ะมันหยุดมันหยุดเล็กลงมานานแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเลขที่เราใช้อยู่เนี่ยมันคือการเปรียบเปยเปรียบเปยว่ามันคือ มันคืออย่างนั้นมันคืออย่างนี้นะมันก็จะความเร็วเท่ากับประมาณนั้นนะให้เห็นภาพนะครับ จริงๆ โลกเราเนี่ยมี สอง เส้นนะเส้นแรกเนี่ยคือเส้นสีเทาเราเรียก node name แรกๆ node name นะแล้วก็ไอ้เส้นสีแดงคือเส้นขนาดจริงๆ คือ transistor gate length นะครับก็จริงๆ สมัยก่อนเนี่ยวัดจาก gate length ก็คือไอ้ตัวความระยะห่างตรง gate เนี่ยว่าเท่าไหร่ แรกๆ จากกฎของ Moore ใช่ไหม Moore's law มันก็ลงมาเรื่อยๆนะฮะเนี่ยมันก็ไล่เลี่ยกันมาเรื่อยสีแดงกับสีเทาๆเนี่ยจนกระทั่งมันมาถึงจุดหนึ่งนะสีแดงไม่ลงตามสีเทาแล้วคือมันลงไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับ โลกทุกวันนี้นะครับถ้าคุณเอาไอ้สามนาโนหรือสองนาโนไปวัดเต็มที่นะคือคือถ้าเอาไปวัดนะคุณจะพบว่าขนาดทรานซิสเตอร์จริงๆ มันอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบสองถึงสิบห้า นาโนเองนะสิบสองถึงสิบห้า นาโน จริงๆ โลกเราถึงจุดที่มัน limit ไว้เรียบร้อย คือ physical size เนี่ยเต็มที่มันก็ได้ประมาณนั้น สิบสอง เอาแต่ไม่ตัวเลขลงมาข้างล่างล่ะเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพว่ามันเร็วขึ้นกี่เท่าตัวอะไรเงี้ยเพื่อให้มันเห็นภาพแต่จริงๆแล้วให้จำเอาไว้นะว่าขนาดเนี่ยมันไม่เล็กลงไปมากกว่านั้นแล้ว คุณเห็นไหมสีแดงเนี่ยมันก็ได้แค่นี้แหละ มันก็เกาะแถวๆเนี่ยสิบสอง เต็มที่เนี่ย ผมว่าลงไปในลงต่ำกว่าสิบนี่แทบจะยากมากเลยนะฮะ ก็ว่ากันไป แต่ว่าตัว node name นะคือไอตัวสีเทาๆนี้นี่คือตัวเปรียบเปยล่าสุดนะฮะ ถ้าลงมาระดับสองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่เนี่ยก็สามนาโนสองนาโนอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะเคลียร์นะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจ สอง เส้นนี้นะครับ เอาเป็นว่าที่เราพูดกันอยู่ทุกวันเนี่ยห้านาโนเจ็ดนาโนสามไม่ใช่ขนาดจริงๆนะครับ ขนาดจริงๆมันหยุดแถวๆสิบกว่าๆไปเรียบร้อยแล้วนะสิบห้า สิบสาม สิบสอง อะไรนะแถวๆนี้ไปเรียบร้อยแล้วมันจะไม่มาอีกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดเพิ่มเติมให้นะครับ ก็คือเรื่องของการคำนวณทรานซิสเตอร์ไหนๆก็ไหนๆละไม่รู้ยากเกินไปเปล่าเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะกฎของ Moore มีอยู่ว่านะฮะมีอยู่ว่าตามนี้เลยนะครับ คุณเอา previous จำนวน node จำนวนทรานซิสเตอร์ของไอชิปตัวก่อนหน้าเนี่ยคูณด้วย สอง ยกกำลังจำนวนปีที่แตกต่างกัน งงไหมจำนวนปีที่แตกต่างกัน เช่น สมมุติว่า สองพันยี่สิบเอ็ด เรามี ห้า นาโน มีกี่ทรานซิสเตอร์ คุณก็คูณไปมีเจ็ดเอ่อเจ็ด เจ็ดล้านทรานซิสเตอร์ สมมุตินะ ทีนี้เราก็อยากจะได้จำนวนทรานซิสเตอร์ของ สาม นาโน อีก สอง ปีให้หลัง คุณก็ตามสูตรนี้เลย คุณเอา สอง ยกกำลังจำนวนปีที่ต่างกันคือ สอง ปีนะ แต่ผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะ ก็คือคุณก็ไล่ตั้งแต่ปีแรกเลยนะ ปีแรกเนี่ยคือปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งว่า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปใครทันบ้างนะฮะ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เนี่ยเป็นยุคของ Intel สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะ ผมมาไม่ทันหรอกนะฮะ แถวๆนั้น หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ ก็มีทรานซิสเตอร์อยู่แค่ สองพันสามร้อย ตัวเองนะครับ เราเอายุคนั้นก็ได้นะ เราก็เลยเอา สองพันสามร้อย ตั้งนะครับ เอ่อ ช่วงนั้นเนี่ยขนาดของไอตัวทรานซิสเตอร์อยู่ที่ประมาณ สิบ ไมโคร ยังไม่ขึ้นเป็นนาโนเลยนะ ยุคต่อมาเนี่ย ถ้าไล่มายาวๆเนี่ยคือยุคเพนเทียม ไม่รู้ใครทันยุคเพนเทียมเปล่านะครับ เพนเทียมหนึ่ง เพนเทียมสอง เพนเทียมสาม เพนเทียมสี่นะ เพนเทียมสี่ จำได้ไหมนะ เพนเทียมเนี่ยถ้าเพนเทียมหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณแปดร้อย นาโนนะครับ เพนเทียมสองอยู่สามร้อยห้าสิบ นาโน ใครทันยกมือขึ้นนะฮะ เพนเทียมสามเนี่ยสองร้อยห้าสิบ นาโน เพนเทียมสามก็ไอ้สามในยุค สองพัน เนี่ยขึ้นมาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาโน และเพนเทียมสี่ ตอน สองพันสอง กับ สองพันสี่ เนี่ยเร็วมากๆนะครับ เพนเทียมสี่ ก่อนจะหมดยุค Pentium สี่ มาเข้าสู่ Core ทู Duo ไอ ไอ โฟร์ ไอ Core ไอ เจ็ด อะไรเนี่ยนะฮะ Pentium สี่ เนี่ยจบที่ เก้าสิบสาม นาโน เอ่อ เก้าสิบ นาโนนะในปี สองพันสี่ นี่นี่คือครั้งแรกที่โลกเนี่ยมีมีขนาดทรานซิสเตอร์ต่ำกว่า หนึ่งร้อย นาโน เป็นครั้งแรกตอนสมัย Pentium สี่ นะฮะ Pentium สี่ ปี สองพันสี่ นะตอนนั้นฮือฮาหวือหวากันมากนะฮะ แล้วก็ประมาณ สองพันสี่ แหละ แล้วก็เริ่ม สองพันหก เนี่ยเราก็เริ่มเป็น Core Core ทู Duo Core ไอ เจ็ด นะ แล้วก็เริ่มมี ลงมาเรื่อยๆแล้วกันนะจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยจาก เก้าสิบ นาโน หกสิบห้า นาโน สี่สิบห้า นาโน สามสิบสอง ยี่สิบสอง สิบสี่ สิบ เจ็ด นะฮะนี่คือวิธีการคำนวณวิธีของ Moore's Law นะไม่มีอะไรมากพี่บิ๊กและไอ้เลขพวกนี้มันลงมาได้ยังไงเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบมาเก้าสิบได้ไงเก้าสิบมาหกสิบห้าได้ไงมาสี่สิบห้าได้ไงเขาไปวัดจริงๆหรือเปล่าจริงๆเขาไม่ได้วัดจริงๆหรอกเวลาเขาเขาคำนวณเขาก็เขาก็ประมาณการนะเวลาประมาณการก็ง่ายมากเออลดลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นหนึ่งร้อยสามสิบก็ลดมาเก้าสิบก็คือลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละนะฮะหรือคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด มันทำให้เจ็ดเอ่อสิบนาโนพอลดลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือเจ็ดนาโนไงทำไมเจ็ดแล้วมันมาไม่มาหกก็เพราะเจ็ดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นห้าไงห้านาโนทำไมห้าแล้วไม่มาสี่นาโนก็เพราะว่าสี่ ห้าเนี่ยลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาที่สามนาโนไงสามลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเหลืออะไรเหลือสองนาโนสองนาโนไอ้เพื่อนๆทายซิตัวต่อไปเป็นเท่าไหร่สองนาโนถ้าลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นเท่าไหร่นะตัวต่อไปก็น่าจะเป็น หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมเขาก็จะปัดปัดเอามันก็จะเป็นเลขแบบนี้เรื่อยไปตามกฎของโมสนะฮะถ้าเป็นจำนวนนาโนเนี่ยเขาใช้สูตรนี้นะฮะคือมันเป็นการเปรียบเปยมันไม่ได้ลงมาอย่างนี้แล้วล่ะแต่ว่าคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้อ่ะวิธีคำนวณเผื่อใครสนใจแล้วอยากจะไปทำนะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมกดให้ดูรวดเดียวเลยก็ได้นะฮะผมเริ่มตั้งแต่ปีเอาปีที่แล้วนะสองพันยี่สิบสามลบด้วยคุณต้องเอาปีที่เลขคี่นะลบด้วยหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งปีแรกคุณก็จะได้ห้าสิบสอง งั้นห้าสิบสองปีตั้งแต่ปีแรกที่เราคิดกันมาเพราะว่าทุกๆสองปีมันจะ double ถูกไหมอันนี้คือสูตรคำนวณทุกๆสองปี double ก็เอาปีสองพันยี่สิบสามลบด้วยหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหารสองฮะหารสองคุณก็จะได้ยี่สิบหลังจากนั้นเนี่ยคุณเอาสองยกกำลังไอ้เลขตัวนี้แหละนะฮะอยู่ยี่สิบหกแล้วคูณด้วยตัวทรานซิสเตอร์ของของปีแรกก็คือ สองพันสามร้อย สองพันสามร้อย คูณด้วยสองยกกำลังยี่สิบหกครับ คุณก็จะได้ทรานจำนวนทรานซิสเตอร์ของปีนี้ของปีสองพันยี่สิบสามก็คือสิบห้า billion งั้นถ้าใครถามนะครับว่าจำนวนทรานซิสเตอร์ของสามนาโนนะฮะมีค่าเท่าไหร่นะก็นี่เลยตอบสิบห้า billion นะสิบห้า billion ถ้าถามต่อแล้วสองนาโนล่ะตัวต่อไปมันจะเป็นสองนาโนนี่ใช่ป่ะสองนาโนก็ง่ายมากคุณก็เอาในปีปีหน้าเนาะปีสองพันยี่สิบห้าปีสองพันยี่สิบห้าจะมีทรานซิสเตอร์อยู่ที่เท่าไหร่ก็ สองพันสามร้อย คูณด้วยสองยกกำลังนะยี่สิบเจ็ดคุณก็จะได้สามสิบ billion นะนี่คือจำนวนทรานซิสเตอร์ที่จะเกิดขึ้นประมาณนี้นี่คือวิธีการคำนวณนะใครไม่เข้าใจก็ไปกดดูย้อนหลังอีกทีแล้วกันเอาเป็นว่ามันก็จะลงมาเรื่อยๆนะฮะเผื่อจะเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมสำหรับ Moore's Law นะฮะก็ไปตามกันได้นะครับก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับตัวเองไม่ใช่ตัวเองนะก็เย่วันนี้นะฮะจริงเมื่อคืนแหละเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเพจ Facebook เราก็ครบ สี่หมื่นแปดพัน follower เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะเพื่อนๆฝากไปกดติดตามกันเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ สี่หมื่นแปดพัน แล้ว สี่หมื่นแปดพัน นี้เป็นคนจริงๆ สี่หมื่นแปดพัน นี้ไม่ใช่การกดโฆษณา ผมไม่เคยกดโฆษณาแต่อย่างใดนะฮะ เป็นคนจริงๆที่ไม่ใช่บอทนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่สนับสนุนนะ แล้วตอนนี้ก็แซงหน้า YouTube ไปเรียบร้อยแล้ว YouTube เพิ่งจะ สี่หมื่นหกพัน กดด้วยสิ กดทั้งคู่ด้วยนะฮะ กดแล้วเนี่ยอย่าลืมกดแบบกระดิ่งติดตามแบบอแบบเนี้ยนะทั้งหมดด้วยนะฮะ ยังไงกดด้วยนะฮะ ฝากนะฮะ ก็แสดงความยินดีกับตัวเองแทนแล้วกัน แสดงความยินดีกับอะไรนะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม หวังว่าข่าวที่นำมาวันนี้จะเป็นประโยชน์ความรู้ต่างๆ เอามาจะเป็นประโยชน์ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมพูดผิดอะไรไป ช่วยกันแก้นะครับ เราก็เป็นสังคมแก่กันให้กัน ไม่ดราม่ากันนะ เราเราช่วยกันส่งเสริมกันนะครับ เพราะว่ายังมีเพื่อนอีกที่ไม่รู้อีกมากมายนะครับร้านที่เรารู้สึกว่ามันง่าย คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าจำเป็นนะครับ ผมอยากให้มันเข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกๆคน ทุกๆเพศ ทุกๆวัย ใครมาฟังมันก็ควรจะต้องเข้าใจ มันไม่ต้องขนาดต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักคณิตศาสตร์ นักฟิสิกส์อะไรหรอกนะครับ มันจำเป็นสำหรับทุกคนจริงๆนะฮะสวัสดีทุกคนนะครับ Have a nice day บ๊ายบายครับ